ทุกคนรู้ไหมคะว่า ความรวยสร้างได้ แน่นอนค่ะ ใครก็ฝันอยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย อยากจะรวยแบบไม่ต้องทำงานหนัก แต่อุปสรรคมีมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะคิดว่าฉันมีต้นทุนชีวิตน้อย ฉันไม่มีพ่อแม่ที่รวยอย่างคนอื่นเขา ฉันไม่มีเงินเก็บมากมาย หรืออะไรต่อมีอะไรที่จะเป็นปัญหาและอุปสรรคของเรา เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นการที่เราจะปรับทัศนคติให้ลองคิดแบบคนรวยดูบ้าง จากเราที่เป็นคนธรรมดาก็อาจจะกลายเป็นเศรษฐีเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นลองมาดูวิธีคิดแบบคนรวยดังนี้ค่ะ ข้อ 1 เริ่มปลูกฝังความคิดเรื่องเงิน บางคนอาจจะมองว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องไกลตัว จะคิดให้มันเยอะแยะมากมายไปทำไมกัน มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นก็พอแล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เราควรจะเริ่มปลูกฝังความคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างจริงจัง เพราะว่าเราต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราก่อนค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายของแต่ละวัน ลองปรับตัวเองให้รู้จักคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า เริ่มคำนวณค่าใช้จ่าย กำหนดไปเลยค่ะ ค่าผ่อนรถ ค่าเช่าบ้าน ค่าโทรศัพท์ หรืออาจจะหาอาชีพเสริมหรือว่าลู่ทางใหม่ๆ เพื่อให้เรามีรายได้งอกเงยขึ้นมาก็ได้นะคะ ข้อ 2 วินัยทางการเงิน คนเราทุกคนย่อมคิดอยู่แล้วล่ะค่ะว่าของมันต้องมี ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะคะ หากว่าเราจะใช้เงินในการที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง ใช้จ่ายหรือว่าซื้อในสิ่งที่เราอยากได้ เพื่อเป็นการให้รางวัลกับชีวิตบ้าง ในบางโอกาส ย้ำนะคะว่าแค่ในบางโอกาสพิเศษ ไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรก็ไม่ยับยั้งชั่งใจแล้วซื้อไปซะทุกอย่าง เราจะต้องมีวินัยทางด้านของการเงิน เราต้องรู้จักควบคุมการใช้เงิน และมีการแบ่งใช้จ่ายอย่างเป็นสัดส่วน จะได้ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนในภายหลังค่ะ ข้อที่ 3 ให้เงินทำงานแทนเรา คนรวยเขายิ่งรวย เขาก็ยิ่งรู้จักนำเงินไปลงทุน เพื่อให้ได้ผลตอบแทน และผลตอบแทนก็นำไปลงทุนต่อไปเรื่อยๆค่ะ และสิ่งที่คนรวยเขาทำกันก็คือ การทำงานที่นอกเหนือจากงานประจำ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเพิ่มเติม การขยายธุรกิจ การซื้อกองทุนรวม การทำประกันชีวิต หรือการหาอาชีพเสริมต่างๆ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนรวยไม่ได้มีรายได้เพียงกระเป๋าเดียว ข้อที่ 4 ศึกษาหาความรู้หรือว่าเพิ่มทักษะใหม่ๆ รู้ไหมคะว่าทักษะใหม่ๆเนี่ยแหละที่จะเป็นอาวุธที่ดีในการที่จะหารายได้เพิ่ม การหมั่นหาความรู้อยู่เสมอ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างไม่จำกัดเฉพาะอยู่ในโรงเรียนนั้น จะทำให้เราได้งานอดิเรกหรือว่างานที่เราทำยามว่าง คนรวยแทบจะทุกคนนะคะ เขาจะใช้งานอดิเรกใช้ความชอบหรือความคลั่งไคล้ในการทำอะไรบางอย่าง เพื่อต่อยอดพัฒนาตัวเองและพัฒนารายได้ของเขาด้วยค่ะ และข้อที่ 5 ต้นทุนเวลาเป็นทรัพย์ที่คนรวยให้ค่ามากที่สุด สิ่งที่คนรวยให้ความสำคัญมากก็คือเวลา เพราะทุกคนมีเวลาเท่ากันคือ 24 ชั่วโมงต่อวัน แต่บางคนก็มักจะมองข้าม ใช้เวลาไปกับเรื่องที่ไร้สาระ สำหรับคนรวยนั้นเขาให้ความสำคัญกับเวลามากๆ ทุกเวลาทุกนาทีมีค่าสำหรับพวกเขาเสมอ จึงไม่แปลกที่คนรวยจะไม่ค่อยว่าง หรือเขาจะไม่ค่อยมีทำตัวไร้สาระทำตัวไร้ประโยชน์อะค่ะ เขาจะทำตัวเหมือนกับยุ่งอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าคนเหล่านี้เขาเอาเวลาเหล่านั้นไปมองหาช่องทางในการหาเงิน ไปมองหาช่องทางที่จะทำให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น สรุปวิธีคิดแบบคนรวยก็คือ 1. ปลูกฝังความคิดเรื่องเงิน 2. มีวินัยในการเงิน 3. ให้เงินทำงานแทนเรา 4. หาทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ และก็ 5. ให้ความสำคัญกับเวลาค่ะ ซึ่ง 5 ข้อที่กล่าวมาข้างต้นก็เป็นเพียงแนวคิดเท่านั้นนะคะ หากเรามีเพียงแนวคิดและก็เอาแต่คิด เราไม่ลงมือทำโอกาสที่จะกลายเป็นเศรษฐีก็เป็นเรื่องที่ยากค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแล้วเราก็ต้องลองลงมือทำ ไม่แน่นะคะ เศรษฐีหน้าใหม่อาจจะกลายเป็นคุณในอนาคตก็ได้ ครูเก๋ขอบคุณสำหรับการ support ด้วยการกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์ใดๆ ก็สามารถพิมพ์ไว้ได้เลยค่ะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ